ดึงสะบักกับพี่ในวัย54ปีครับก็ ผมก็คือหลายคนก็คือสงสัยทำไมเราจะต้องดึงสะบักด้วยในเมื่อเราฝึกดึงข้อทีเดียวไม่ได้เลยถามว่าได้ไหมได้ครับแต่ผมบอกจะอธิบายให้ฟังว่าการดึงสะบักนะพื้นฐานดึงข้อนะครับคุณก็จะต้องดึงสะบักให้ขึ้นก่อน พอคุณดึงสะบักขึ้นแล้วก็ทีนี้คุณก็ออกกำลังด้วยใช้กล้ามเนื้อหลังนะครับกล้ามเนื้อหลังก็ดึงขึ้นไปครับเนี่ยสาเหตุมีหลายคนก็คือดึงข้อไม่ขึ้นนะครับใช้แขนดึงกับใช้หลังขึ้นก็คือแขนมาเป็นกล้ามเนื้อมัดเล็กนะครับมันก็ต้องออกแรงมากกว่าเดิมครับแต่สำหรับหลังอ่ะ มันคือกล้ามเนื้อมัดใหญ่ครับดังนั้น การดึงข้อหรือการออกกำลังกายอ่ะก็คือคุณใช้เนื้อกล้ามเนื้อมัดใหญ่ครับคุณก็ได้เปรียบครับเพราะมันมีแรงเยอะกว่าไงครับ ผมเปรียบเทียบนะครับระหว่างแขนกับหลังนะครับ ยังไงหลังมันกล้ามเนื้อมัดใหญ่กว่ากล้ามเนื้อไบเซปแขนยังไงหลังมันก็ต้องมีกำลังมากกว่าแล้วทีนี้สาเหตุ ที่ใครหลายคนก็คือดึงข้อไม่ขึ้นหรือว่าทำท่าผิดก็คือเขาไม่ยอมเงยหน้าครับคุณสังเกตเนี่ยพี่ก็คือมาปรับกับผมนะครับ คือพอปกติครับสัญชาตญาณเราครับพอเราก้มหน้านะคุณสังเกตดูคุณจะใช้แขนดึงครับเราก้มหน้าหรือมองตรงอ่ะคุณจะใช้แขนดึงครับซึ่งแขนมันเป็นกล้ามเนื้อมัดเล็กครับ มันมีกำลังน้อยที่จะให้เราดึงขึ้นแต่เมื่อไหร่ปุ๊บเราเงยหน้าขึ้นสังเกตดูครับมันจะใช้กล้ามเนื้อปีกกล้ามเนื้อหลังครับดึงขึ้นไปอัตโนมัตินะครับเนี่ยครับทำให้หลายคนก็คือดึงข้อขึ้นนะครับคือผมบอกเลยว่าแค่คุณศึกษาท่าก็คือเข้าใจท่าพื้นฐานคุณมีชัยไปกว่าครึ่งแล้วครับแล้วคุณไปฝึกพละกำลังมากขึ้นคุณก็ดึงได้นะครับนี่ครับผมจะให้ดึงสะบักก็คือ พี่เขาตัดมาครับแต่ว่าดึงสะบักก็คือประมาณ 4-5 เซตแล้วครับประมาณ5เซตขึ้นนะครับ ก็คือพัก1นาทีใส่พัก1นาทีใส่นะครับ เนี่ยครับคุณต้องไปฝึกดึงสะบักให้ได้ก่อนครับใครที่ยังดึงข้อไม่ได้นะไปฝึกดึงสะบักให้ได้2ก็คือไปฝึกเกาะบาร์ให้แน่นครับเกาะบาร์ให้นานที่สุดครับเพราะว่าหลายคนถ้าคุณเกาะบาร์ไม่อยู่นะเป็นไปไม่ได้ครับ ที่คุณจะดึงข้อขึ้นคุณต้องบอกเกาะบาร์ให้คุณจะดึงข้ออ่ะคุณก็ต้องเกาะบาร์ให้นิ่งให้ได้ก่อนเนี่ยครับเกาะให้นานที่สุดครับแล้วหลังจากนั้นก็ฝึกดึงสะบักดูครับ แล้วหลังจากนั้นก็คือคุณก็ไปฝึกบาร์ต่ำครับ Australian pull up Australian chin up ครับ เนี่ยครับมันมีวิธีการครับพอเราฝึกมาได้สักพักหนึ่ง เราก็ขยับครับทีนี้ก็เข้าสู่สถานการณ์จริงๆก็ลองใช้ยางยืดดูครับยางยืดคล้องที่หัวเข่ามันแอดมินหนุ่มเหนือครับแล้วก็ดึงขึ้นไปครับ สักวันก็ดึงได้ไม่เกินเดือนครับผม train น้องคนอ้วนนะใช้เวลา9วันนะครับดึงได้ครับน้องคนผอมใช้เวลา21วันดึงได้นะครับแอดมินก็คือตอนนี้แอดมินหญิงก็คือแอดมินชายก็คือดึงขึ้นในท่า chin up นะครับเดี๋ยวรอก็คือแอดมิน2คนก็ ปลดล็อกท่าพูอัพดึงจริงๆนะครับ แล้วทีนี้ก็เราจะรู้ได้ยังไงว่าเราสามารถดึงพูอัพดึงข้อปกติได้ครับ คือเราจะต้องดึงท่าชินอัพประมาณ 8-10 ครั้งนะ หรือ5ครั้งขึ้นไปเนี่ย คุณมีโอกาสที่จะดึงพูอัพ ได้แบบคว่ำมือได้แน่นอนครับ ก็ลองไปฝึกกันดูนะครับ